เหตุใดจิตของเราจึงรบกันอยู่เสมอระหว่างจิตที่คิดดีกับจิตที่ไม่ดี เป็นเรื่องปกติของผู้ปฏิบัติหรือไม่ เป็นปกติซึ่งไม่ควรจะ หนักไปในทางไม่ดีไงก็ต้องดึงกลับมาให้ดีการดึงกลับมาที่ดีก็คือต้องเป็นปัจจุบันเพราะ มันปรุงแต่งน้อยที่สุด ต้องทันปัจจุบันกลับมาตั้งหลักใหม่กลับมาตั้งหลักใหม่ เพื่อให้มันคลี่คลายไปด้วยตัวเองเพื่อให้มันเป็นอนัตตาไปด้วยตัวมันเอง บางทีบางเรื่องเนี่ยโยมไม่ต้องแก้อะไรไปแค่นั่งนิ่งๆเดี๋ยว มันดับด้วยตัวมันเองเป็นอนัตตาด้วยตัวมันเอง เข้าใจตรงนี้จะให้ดีแล้วโยมจะไม่หลงทางเลยนะ ศาสนาพุทธอาตมาถึงบอกโอ้โห หาคนที่พูดเรื่องให้ฉลาดอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว อาตมาบอกพระพุทธเจ้านี่ฉลาดที่สุดในโลกเลย เพราะเรื่องอนัตตาเนี่ยซึ่งคนคิดไม่ถึง คนคิดไม่ถึงเลยว่าทุกอย่างมันเคยมีเคยเกิดขึ้นแต่มันไม่มีแล้ว แต่เรายังรู้สึกว่ามีอยู่คนตัดไม่ได้ตรงนี้ ถ้าคนมองไม่เคยฟังเรื่องพระไตรลักษณ์เนี่ยจะมองไม่ออกเลยมันมีความคิดอย่างนี้วิธีคิดอย่างนี้ด้วยหรือ ทั้งนั้นที่โยมอายุ ผ่านมาแล้วปีนี้อายุ 50-60 แล้วโยมยังนึกถึงภาพอายุ 40 อายุนั่นนึกอยู่ ยังนึกอยู่เลยแต่จริงๆไอ้ 40 50 มันเป็นอนัตตามันเคยมีแล้วมันไม่มีอีกแล้ว โยมย้อนยุคกลับไปไม่ได้แล้วอยากเกิดเป็นเด็กไม่ได้แล้ว โยมเห็นมาตลอดอนัตตาโยมเห็นตลอดแต่คิดไม่ถึง นะ ทำไมคนเราต้องเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ทั้งที่ไม่เคยเห็นรู้จักเพียงแต่คำบอกเล่าก็ใช่ <laughs> และการอ่านหนังสือไม่เชื่อต้องพิสูจน์จะพิสูจน์ได้อย่างไรว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่จริง เขาเปรียบเทียบให้ฟังว่าการบรรยายหรืออะไรพวกนี้อย่างคนที่เคยมาเขาก็ ถ้าจิตเขาหยาบอย่างนี้เขาก็เห็นสิ่งที่เราเข้าไปสัมผัสก็หยาบอย่างนี้ ใช่ไหมบางคนในจิตหยาบเนี่ยเห็นก็เดินไปทั่วแบบ ไม่มีวิมานเลยนะ ในจิตหยาบ แต่นึกอะไรอยากกินอะไรหิวอะไรก็มีของที่ทำบุญมาก็ขึ้นมากินเป็นรูปมาทำนามมาทำเท่านั้นเนี่ย นะ แต่พอสูงขึ้นมาหน่อยก็มีวิมานอิ่มทิพย์อย่างเงี้ย ลืมไปเลยว่าไอ้ความอยากความหิวความโลภมันหายเพราะว่า เสียสละไว้เลยไม่มีความโลภพวกนี้ไม่มีความโลภมีความโลภน้อยนี่จะอิ่มทิพย์ นะ อาตมาก็แซวเรื่อยว่าไหว้ไปเถอะไหว้นู่นไหว้นี่ต้องไปเซ่นบวงสรวงไปเซ่นแต่พวกระดับต่ำ ไอ้พวกนี้ยังหิวอยู่ ระดับสูงคือเขาอิ่มทิพย์คุณไม่ต้องไปเซ่นเขาแล้ว บางคนใช่เว้ยเส้นมาตั้งนาน <laughs> อาตมาขี้เกียจเดี๋ยวพวกหมอผีเจ้าทรงเขาหมั่นไส้เอา ไปตัดรายได้เขา ก็ไปสังเวยไอ้นี่มันหิวมันก็ต้องเรียกร้อง ต้องมีอย่างนั้นมีอย่างนี้มาประเคนมีสังเวยมีอะไรอย่างนี้มาแต่ถ้าว่าสูงสูงแล้วชั้นพรหมแล้วไม่ต้องมาให้เลยมันอิ่มแล้วแค่นึกก็อิ่มแล้ว นี่ชั้นสูงแล้ว โยมจะว่าชั้นต่ำหรือชั้นสูงอ่ะ <laughs> เนี่ยนิดเดียวไหมยาปากคอกไหม ไม่ทันคิดไอ้ไม่เรื่องไม่ทันคิดมีเยอะ ต้องอ่านศึกษาในพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ท่านบอกไว้หมดแล้ว ต้องอ่าน นะ ในเรื่องนรกสวรรค์เนี่ย มันรู้ไปก็เขาเปรียบเทียบ จิตดีก็ไปตรงนี้จิตไม่ดีก็ไปนี้วิถีจิตมันเป็นอย่างนี้แล้วไอ้นรกสวรรค์ก็คือ โยมไอ้สัญญาความจำที่โยมจำไว้มันจะขึ้นมาสร้างนรกสวรรค์ให้ตัวโยมเอง นั่นแหละ เนี่ยจิตที่มันหลอนทั้งหมดคุมจิตดีๆคุมจิตให้สะอาดโยมจะ ไม่ตกนรกเลย ต้นจิตให้ทันระดับต้นจิตให้ทันดับ นะจิตที่มันไม่พอความพอดีนะโยมอิ่มทิพย์แน่ นี่เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ต้องไปอยากรู้เลยว่าก่อนตายควรจะทำยังไงโยมทำซะตอนนี้ตายยังไงก็ช่างมัน ฉลาดขึ้นหรือยัง ฮะ ทำซะตอนนี้ ทำซะตอนนี้ของจริง นะไม่รู้อะไม่รู้อะไรพวกนี้ทำไมอาตมาเห็นทำไม คนเนี่ยอย่างโยม ไม่สุ่มทองยิ่งอ่ะ ไม่ได้เรียนหนังสือชาวนานะลูกเยอะแยะโอ้โหเป็นแม่ต้องเลี้ยงลูกนะทำกับข้าว แล้วปฏิบัติไปเรื่อยจิตแล้วปฏิบัติสงบในสมาธิพักในสมาธิ เพราะชีวิตมี24ชั่วโมงแกทำเนี่ย48ชั่วโมงอ่ะ แล้วต้องไหนต้องพายเรือ มาส่งอารมณ์กับหลวงพ่ออีกนะ เลี้ยงลูกเสร็จเข้านอนเสร็จทำหุงหาอาหารเสร็จ พายเรือมา คุยกับหลวงพ่อปฏิบัติหลวงพ่อให้หลวงพ่อสอบอารมณ์เนี่ย แล้วก็พายเรือกลับนะ พอลูกโตหน่อยไอ้คนพี่ก็เลี้ยงช่วยเลี้ยงน้องหน่อย แม่ก็มาวัดเนี่ย สามีก็เคืองเนี่ย จะไปวัดอะไรนักหนาวะเงี้ย ลูกก็เยอะแยะมัน ก็สู้อ่ะ ไปย้อนดูแม่ใหญ่ให้ดีนะ เพราะมันต้องลำบากมาก่อนแต่ทำไมถึงยอมทนปัญหาคือทำไมแม่ใหญ่ถึงยอมทนลำบาก ขนาดนี้ อะไรเป็นเหตุ เพราะปิติสุข ปฏิบัติธรรมแล้วมันมีปิติสุข เป็นสุขที่มันสะอาด เท่านั้นเองนะ แกถึงมายอมเหนื่อยยอมลำบากมานะ สองคือบุญเก่าแกด้วยแกต้องได้ ของที่ทำมาด้วยกับมือกับไม้ยังไงก็ได้ เหมือนโยมปฏิบัติตอนนี้ต่อให้โยม ไม่นั่นเจอวิบากกรรมเจอกิเลสเจออะไรแต่โยมเคยจิตสะอาดยังไงมันก็ต้องกลับมาสะอาด นี่แหละคือของจริง นะในระบบกฎแห่งกรรม อย่างนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย บำเพ็ญเพียรมาตั้ง สี่อสงไขยกระแสนกัป ก็ส่งผลให้พระองค์เป็นพุทธเจ้าได้ ความเพียรนี่ แล้วความเพียรจะทำได้แล้วก็ไม่เหนื่อยเลยก็คือปิติสุขหล่อเลี้ยง และปิติสุขจะเกิดได้ดี หล่อเลี้ยงได้เรื่อยๆต้องเป็นปัจจุบัน มันโยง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 ส่งผลกัน โยมเป็นปัจจุบันเพราะมันไม่มีเรื่องอะไรกวนใจมันก็สงบสุข สงบสุขได้คิดดีเข้าไปเพิ่มเข้าไป จิตเสียสละจิตคิดดีไม่โลภะโทสะโมหะมันก็เกิดปิติสุข ปิติสุขก็ทำให้เกิด วิริยะความเพียรสู้กับชีวิตสู้กัน มันส่งเท่ากับเป็นทอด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  นะ ตามดูสภาวะจิตตามดูอย่างนี้ที่ อย่าไปดูอะไรที่มันขวางบุญบารมีโยม นะไปต้องอิ่มทิพย์เลยก็คือหายใจเข้าหายใจออกอิ่มได้ รักษาศีลแปดความหิวกับความไม่หิวก็อยู่ได้ บางวันขี้เกียจกินเลยเหม็นบางวันน้ำมันเนี่ยทอดผักเพิกอะไรไม่อยากกินเลยเหม็น กินแต่น้ำอย่างเดียวกินกับข้าวสวยอย่างเดียวข้าวเปล่าอย่างเดียว นะ